Temkoot สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะอยู่กับเทมโปอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมากินดินสอสีกินได้ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มชิมกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องตัดออกมาก่อนเลยนะคะเพราะมันมีถุงพลาสติกเคลือบไว้นะคะ นี่ค่ะแกะออกมาเสร็จนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็มีเชือกเอาไว้ห้อยได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราแกะพลาสติกออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะนี่ค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้คือหมดกล่องเลยนะคะก็มานับกันค่ะว่ามันมีกี่ชิ้นนะคะ1 2 3ค่ะหนูก็เพิ่งมาสังเกตด้วยนะคะว่าแต่ละถุงนะคะก็จะมีถุงสีไม่เหมือนกันนะคะนี่เป็นสีเหลืองค่ะนี่ก็จะเป็นสีส้ม ออกแดงๆนะคะอันนี้ก็มีสีฟ้าค่ะหนูจะเลือกกินสีฟ้านะคะ โอเคค่ะก็มาแกะกันเลยค่ะหนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่ารสชาติมันจะ รสชาติยังไงนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะรอด หนูก็จะทำการตัดแบบนี้เลยนะคะ จื๊บ ดูข้างในกัน รู้สึกว่านะคะ มันเป็นเรนโบว์ค่ะ ซึ่งมันไม่มีความคล้ายกับสีใดๆเลยนะคะ ก็รู้สึกผิดหวังค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะรสชาติอาจจะอร่อยก็ได้นะคะ หนึบๆค่ะเดี๋ยวหนูจะให้น้องหนูกินนะคะ รสชาตินะคะมันก็จะมีความเปรี้ยวค่ะแล้วก็หนึบๆนะคะเหมือนจะเป็นมัชเมลโล่ค่ะแต่หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เกล็ดน้ำตาลนะคะมีความเปรี้ยวๆค่ะ ค่ะหนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ